สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ วันนี้อาจารย์ yasothara Siripapraphakorn มาอยู่ในพื้นที่ปราสาทบ้านปราสาทหรือปราสาทห้วยทับทันนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นชุมชนต้นแบบชาติพันธุ์ส่วยกุยนะคะ เป็นศูนย์ศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษที่ได้ทำต้นแบบเอาไว้นะคะ ที่นี่นะคะน่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่มีการโยกย้ายเข้ามานะคะ แล้วก็มาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ที่นี่นะคะ มีอายุนะคะชุมชนนั้นมีอยู่หลายยุคหลายสมัยเหลือเกินนะคะ ด้านหน้าของตัวองค์ปราสาทนี้นะคะ จะมีการสร้างองค์นาคานะคะ ซึ่งองค์นาคาที่สร้างอยู่หน้าปราสาทบ้านปราสาทนั้น จะมีความสวยงามอย่างมากนะคะ เป็นลักษณะนะคะ เป็นนาคนะคะ ที่มีหงอนสูงแล้วก็มีหนวดยาวออกมา ลำตัวเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ พันไปตามต้นไม้พฤกษานะคะ เป็นศิลปะที่แสดงถึงความสวยงาม นี่คือนาคเทพนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าปราสาทนั่นเองนะคะ นำมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมนะคะ